จระเข้นี่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นหนังที่แพงมาก
อืมครับ
แต่บ้านเรามีฟาร์มมีอะไรใช่ป่ะครับแต่ก็ยังแพงนะเพราะจระเข้นี่ทุกส่วนขายได้หมดเลย
แพงกว่ากระเบนไหม
แพงกว่าครับแพงกว่าเยอะเลยครับ เพราะว่าอะไรวะ จระเข้มันเป็นคล้ายๆแบบ เป็นความนิยมของคือ
คนเขาดูรู้
สังเกตแบรนด์ Hermes นี่เห็นยังใบเป็นล้านเลยแต่ Hermes เขามี story ของเขาอะ เขาจระเข้มาเยอะเลยซื้อมาประมาณไม่รู้ แล้วมาคัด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 แล้วก็เผาทิ้งเลยไอ้ที่เหลือ อยู่50ตัวนี่50ใบเขาขายแบบมี limit อ่ะ
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็คือการสร้าง story ส่วนของเรานี่ก็โอเคนะจระเข้ของเราจริงๆ Hermes นี่ผมคิดว่าคงสั่งจากโรงฟอกเมืองไทยนะจระเข้ที่ใบหลายล้านอ่ะ ใช่ป่ะ
ครับ
นี่ครับจระเข้ให้ดูที่ลาย มันจะเป็นธรรมชาติของมันนะครับ
อืม
ถ้าเป็นอัดลายใช่ป่ะอัดลายมันจะไม่เป็นธรรมชาติ ไอ้พวกนี้คือเราดูให้ดีๆนะแต่ตัวนี้เรารับประกันอยู่แล้ว เพราะว่าคือดูตรงไอ้ตรงนั้นขึ้นมาจระเข้ต้องให้รับประกันนะว่าเป็นคอกกระดายแท้ก็คือหนังจระเข้แท้
อืม
ใช่ป่ะครับไอ้ตรงนี้เรารับประกันอยู่แล้วคือเราขายอัดลายก็ส่วนอัดลายนะ อัดลายก็คือหนังวัวมาอัดลายแต่ก็ดูง่ายมันจะไม่ธรรมชาติอย่างเงี้ย
ลายมันไม่เหมือน
สังเกตได้
อืม
ลายมันไม่เท่ากัน
ลาย คือลายมันไอ้ลายพวกนี้มันจะเป็นธรรมชาติ
ไม่ใช่ไม่ได้พิมพ์ขึ้นมาเอง
ไม่ได้พิมพ์
ถ้าพิมพ์เนี่ยลายมันจะเท่าๆกัน
มันจะเหมือนกันถูกต้องครับถูกต้องนี่ครับเห็นเนี่ยครับ
อ่า อ่า อ่าครับ
พวกนี้คือข้อแตกต่างแล้วส่วนด้านนอกนี้ก็เราก็ต้องซับหนังวัวเห็นเนี่ย
อืมครับ
ที่สำคัญที่สุดหนังวัวนี่จะมีส่วนประกอบตลอดเลย เนี่ยพวกนี้จะเป็นหนังวัวหมดเนี่ย
อืม
เพราะอะไรวะความยืดหยุ่น เพราะจระเข้ก็แข็งเหมือนปลากระเบนเห็นเนี่ยครับจับดูมันจะแข็งเหมือนปลากระเบน
อืม ครับ
นี่ครับอะไหล่พวกนี้ก็ใช้เป็นอะไหล่ทอง
อืม
กุญแจนี่โชว์ เขาความสวยงามเอง กุญแจนี่โชว์ ซิป อะไรพวกนี้ก็ YKK
อืม
นะครับคือให้เน้นคำว่า YKK ไว้เลย YK ที่ผมบอกให้ดูที่หัวซิปตรงนี้ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะผมบอกลูกค้าผมฟันธงได้เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยกล้าฟันธงเท่าไหร่ ยกเว้นเราอ่ะเรารู้นี่ ถ้าซื้อก็ต้องซื้
ถ้าของแท้เราจับเรารู้มือ
อจากโรงงานไม่เราก็ต้องซื้อจากร้านค้าที่เราเคยซื้อว่าอะไรอ่ะพวกร้านอะไร
ที่เราไว้ใจได้
ว่าร้านไหนเรารู้นี่ร้านไหน
อืม
อันนี้ก็